ดีค่ะ วันนี้จะพามาเล่นบ้านใหม่นะคะ <laughs> รีวิวบ้านใหม่เนี่ยค่ะ ของเล่นใหม่นะคะ แบบ อะไรนะ เห่อมากเลยก็เข้ามาอยู่ในนี้อุ่นด้วยนะคะ ก็นี้เป็น plastic house นะคะ เป็น mini house หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเนาะ greenhouse แบบ เรียกแบบนี้ก็มีนะคะก็อันนี้เป็นแบบว่าทำเองนะคะ DIY ก็ ใช้ไม้ไผ่นะคะ อย่างที่โชว์ให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ นี่ใช้ไม้ไผ่เป็นโครง แล้วก็จะมีเหล็กบ้างบางส่วนนะคะ เหล็กเนี่ยค่ะ หนึ่งที่เป็นโค้งๆเนี่ยค่ะ 1 2 3 4นะคะ เหล็กอันนี้ก็ เป็นเหล็กเก่านะคะ เหล็กเก่า ที่คุณแม่สามีเนี่ยเขามีอยู่นะคะ ก็เป็นของแม่สามีนั่นแหละ แล้วก็ไอ้พวกที่แบบนี้ก็คือของเก่านะคะ แล้วก็พลาสติกนี้ก็ ของแม่สามีเขาให้มานะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็ช่วยประหยัดงบเนาะ ช่วยประหยัดงบเรานะคะ <laughs> ก็เป็นแบบว่า mini house ที่แบบว่าไม่ได้เป็นถาวรไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าลมมาหรือว่า แรงนิดนึงอ่ะไม่ต้องพูดถึงไต้ฝุ่นนะคะ คือลมธรรมดาแบบในญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรง แต่การทำอันนี้เพื่อมา เพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดผักต่างๆในช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ปลูกก็คือต้องไปปลูกข้างนอกปกตินั่นแหละ แต่ก็คือลองทดสอบดูเนาะปีนี้ว่า เพาะเมล็ดช่วงเดือนนี้มันจะเกิดเร็วกว่าปกติไง เพราะว่าที่จังหวัดนีกาตาเนี่ยปกติกันจะเริ่มเพาะช่วงปลายเดือนมีนาเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะงอกช้าหน่อยนะ เพราะว่าอุณหภูมิในช่วงเดือนเมษาเนี่ยค่ะมันจะ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็คือ อย่างวันนี้เท่าไหร่อ่ะ วันนี้17องศาแบบร้อนมากเลยนะ ข้างนอกอากาศกำลังดีนะคะ แต่พอดีการมาอยู่ข้างในมันก็จะเพิ่มความร้อนไปอีกเนาะ ก็ 17 องศานะ วันนี้อากาศแดดดีมากเลยนะคะ ลุงก็กำชับมาว่าอย่าลืมเปิดอันนี้นะ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิในเนี้ยมันเท่ากับ 35 หรือเท่ากับอุณหภูมิของร่างกายของคนเราเนี่ย ตาสังเกตง่ายๆนะ บางคนก็อาจจะมีเทอร์โมมิเตอร์เนาะ เรียกปรอทเนาะแขวนอยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่มีเนาะ แกก็กำชับว่าให้ดูดีๆ ไม่งั้นเม็ดมันจะตายนะคะ ถ้าเย็นไม่เป็นไร แต่ถ้าร้อนเนี่ยคือมันจะตายนะคะ นี่แกก็กำชับบ่อยมากเมื่อคืนเนาะ ทีนี้ก็ เนี่ยค่ะ พูดถึงอุณหภูมิในช่วงเดือนมีนาเนาะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงก็คือ เนี่ยค่ะ บางทีก็ 20 บางทีก็ 17 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางวันมันก็ลงไปต่ำกว่า 10 เลยก็มีนะคะ มันก็เลยจะแบบว่ามันไม่ได้ มันก็เลย งอกช้านะคะ มันไม่ได้ว่าขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าพืชผักเนี่ยอุณหภูมิประมาณ แล้วแต่ชนิดเนาะ บางชนิดก็ 20 องศาขึ้นไปมันจะงอกเนาะ บางชนิดก็ 15 องศามันก็งอก แต่ส่วนมากก็ 15 ขึ้นไปนะคะ 15 ขึ้นไปหรือ 20 องศาที่แน่ๆเนาะ 20 ถึง 25 องศานะคะ ผักก็จะงอกค่ะ อย่างสมมุติว่าอุณหภูมิข้างนอกเนี่ย ปกติประมาณ 15 องศาเดือนเมษาใช่ไหมคะแล้วเพิ่มพลาสติกเฮาเข้าไปอีกก็อาจจะเพิ่มอีกสัก 5 องศาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ พวกเมล็ดผักเนี่ยงอกเนาะกังก็เลยลองทำดูนะคะปีนี้ก็เพาะอะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวดูขนาดก่อนนะคะขนาดก็ประมาณกระทัดรัดนะคะ การลองคำนวณดูแล้วยาวน่าจะประมาณ 6 เมตรนะคะกว้างก็น่าจะประมาณ 3 เมตรนะคะก็เพาะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่า เพาะอะไรไปบ้างแล้วเนาะแล้วก็ปลูกแล้วด้วยค่ะปลูกก็มีเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาแล้วก็พริก แต่พริกนี้จะไม่ได้ว่ากระถางไหนเป็นกระถางไหนแล้วนะคะ ไม่ได้เขียนป้ายติดนะคะ อันนี้นี่พริกทางนั้นเลยนะก็จะมีพวกพริก ขี้หนู พริกปูพอตแค่2อย่างแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเกิดหรือเปล่านะเพราะว่าเม็ดพริกเนี่ย การดันเอาไป ปั่นนะเหมือนเอาขี้เกียจแกะอะไรเงี้ยไม่รู้มันจะความร้อนมันจะทำให้เม็ดตายหรือเปล่าล่ะคะแล้วก็นี่ค่ะ ก็ ทดสอบดูนะคะทดสอบดูอันนี้ก็พริกเหมือนกันพริก super hot นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะระหวานเนาะ มะระหวาน หรืออะไรนะซายุเต้ฟักแมวนะคะ อันนี้เป็น radish นะการลองปลูก radish ดูนะคะดูซิว่า กี่วันจะงอกนะเพราะมันในช่วงแบบว่าโรคระบาดแบบนี้เราต้อง ปลูกพืชระยะสั้นเนาะ เพื่อที่ได้กินเร็วๆนะคะ ก็เลยมาไว้ในนี้เลยนะคะจะได้ร้อนๆ ไม่ใช่ร้อนแล้วตายนะเนี่ยค่ะก็เปิดประตูไว้นะว่า เดี๋ยวอุณหภูมิข้างในมันจะร้อนเกินไป นี่การก็เตรียมเมล็ดผักมาปลูกเพิ่มนะคะเดี๋ยวจะปลูกหลังจากทำวิดีโอเสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะถามว่าข้างในนี้ร้อนไหมร้อนนะคะร้อน แบบแดดที่นี่มันจะแรงไงมันไม่มีเมฆแบบบ้านเราเนาะเพราะมันเป็นแบบกลางทะเลนะเวลาร้อนก็จะร้อนแบบร้อนแสบร้อน อึดอัดนะคะนี่ก็ทำให้พืชผัก ข้างในเนี่ยถ้ามันเป็นไอ้นี่แล้วก็ อาจตายได้นะเดี๋ยวการจะเอาลือออกกว่านี้พอเข้ามาอยู่เลยรู้เลยว่ามันร้อนจริงๆ ไม่น่านะลุงกำชับไว้เนาะ ลุงเขาก็มีเรื่องเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขานะคะก็ ปลูกต้นกล้านะคะกล้าข้าวอ่ะเพาะต้นกล้าข้าวขายนะคะ ก็แกก็ไปแกไม่เพาะเมื่อก่อนแกเพาะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้แกไม่เพาะเนาะก็ไปซื้อเอาเนาะถาดหนึ่งก็ประมาณ800 เยนนะทีนี้ เพื่อนแกเนี่ยมีหน้าที่ไม่ใช่มีหน้าที่คือทำ เพาะต้นกล้าขายทีนี้ก็ ไปทำงานนะลูกชายไปทำงานแล้วก็ให้พ่อเนี่ยอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ในช่วงเดือน เมษาเนี่ยแหละ ก็เป็นช่วงเวลาเพาะต้นกล้าเนาะแล้วก็ไปทำงานนะแล้วก็ให้พ่อเนี่ยอยู่บ้านพ่อก็แบบว่ากินเหล้า <laughs> กินเหล้าแล้วก็นอนหลับไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเปิดไงไม่ได้เปิดให้ความร้อนนะคะไม่ได้เปิดให้ลมมันเข้ามันก็จะร้อนไงแล้วต้นกล้าตายหมดเลยนะคะ มูลค่าประมาณแบบเกือบล้านเยนนะคะประมาณ 2-3 แสนบาทอะนะประมาณนั้นนะ แล้วก็ ก็เพาะใหม่อีกนะคะเพาะใหม่อีกก็ เอาอีกรอบนึงอะเป็นอีกรอบนึงอะ <laughs> พ่อก็กินเหล้าแล้วก็ลืมเปิดอีกนะคะอุณหภูมิมันก็40องศามันก็ตายไง พวกต้นกล้าข้าวอะนะ ลูกก็ด่าเลยลูกก็เลยบอกว่า <laughs> ไปตายซะนะคะ <laughs> ชินดาโฮไคนะ พ่อก็ก้มหัวแบบ โกเมนนะ <laughs> ขอโทษนะเล่าให้ฟังนะคะ นั่นแหละพ่อก็แบบหวยไปนะคะก็คือ2 รอบ 3 รอบนะคะกินเหล้าแล้วก็นอนแบบกังก็บอกว่า <laughs> จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยว่างี้ บอกว่าลุงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ จะเป็นเหมือนตาคุณพ่อเนี่ยหรือเปล่านะกินเหล้าแล้วก็ <laughs> ไม่เปิดไอ้นี่นะไม่ดูแลแล้วก็หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคกันเพื่อน พามารีวิวประมาณนี้เนาะเนี่ยข้างในเนาะก็ให้นี่เป็นต้นไผ่เป็นไม้ไผ่ที่ตัดมาวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวขอปลูกผักต่อแล้วนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องรีบปลูกนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า